ทำฟันที่ The Ivory Dental Clinic ในงบ สองพัน บาททำอะไรได้บ้างไปดูกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มีงบ สองพัน บาททำฟันที่ The Ivory Dental Clinic ได้ไหมคะ
ค่ะ ตอนนี้ทาง The Ivory Dental Clinic ค่ะ จะมีอยู่ สอง โปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นแรกจะเป็นขูดหินปูน เอ็กซเรย์ฟันผุ และเคลือบฟลูออไรด์ค่ะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ส่วนโปรโมชั่นที่ สอง ก็จะเป็นขูดหินปูน แล้วก็ทำ Air Flow ค่ะ จัดคราบชากาแฟค่ะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะ โดยทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านทันตกรรมค่ะ
ทุกคนคือคุ้มมากงบ สองพัน บาทมีทอนทำได้หลายอย่างเลยค่ะ งั้นรับเป็นโปรนี้แล้วกันนะคะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเข้าไปปรึกษาคุณหมอก่อนได้เลยค่ะ
แล้วถ้าคนทางบ้านอยากเข้ามาปรึกษาคุณหมอบ้างต้องทำยังไงบ้างคะ
ค่ะ The Ivory Dental Clinic อยู่ติดกับ เอ็ม อาร์ ที ห้วยขวางทางออกที่ สาม ค่ะ สามารถเข้ามาปรึกษาคุณหมอก่อนได้นะคะ
เดินทางสะดวกและมาง่ายมากๆเลยค่ะ ส่วนใครที่มีปัญหาเรื่องช่องปากนะคะ อย่าลืมเข้ามาปรึกษาคุณหมอนะ วันนี้ขอตัวไปทำฟันก่อนค่ะ